สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟอร์เฟน รถไถซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาชมทีมงานนะครับผม วิชัยทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ กะมื้อนี้ย้ายบ่อดินนะครับผม กะมื้อวานขุดอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็มาอีกบ่อหนึ่งนะครับผม กะมื้อนี้น่าจะมีรถแล่นอยู่สองคันนะครับผม กะรถขุดนะครับ เป็นของค่ายแคทนะครับผม 312B นะครับ ตัวนี้นะครับผม บุ้งกี๋ 0.64 ฟันนะครับผม โรลเลอร์ 6 นะครับ แคเรียร์ 1 นะครับผม ขนาดใบแท็ก 60 นะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แคทนะครับผม น่าจะ 100 แรงนะครับ เดานะครับผม เครื่องยนต์นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าตัว 313 D2GC ก็อยู่ 100 แรงนะครับผม ก็เป็นลอกดินทรายนะครับผม ทางนี้เป็นทรายนะครับ ตักเต็มอุ้มดีนะครับผม ประมาณ 7 ตักนะครับ ทางก็สิแล่นง่ายจักหน่อยนะครับผม เพราะว่าฝนหัวตะตกลงได้ประมาณ 4-5 มื้อนะครับผม ก็ยังชุ่มอยู่นะครับผม ก็ราคาเที่ยวนะครับผม อยู่ในราคา 150 บาทนะครับผม ต่อเที่ยวแล่นในบ้านนะครับผม ก็บ่ไกลนะครับ ประมาณโล 2 โลนะครับผม ไปกลับนะครับ ก็มื้อหนึ่งเฉลี่ยแล้วก็ตกอยู่ประมาณ น่าจะ 30 ขึ้นอยู่นะครับผม ก็ออกเกียร์ 2 ไปเลยนะครับผม ก็ 3 เลยตัวนี้ เทิร์นลง 2 นะครับผม จั่งซั้นก็ 1 ไปเลย ลงเกียร์ 1 นะครับผม คันนี้ถึกน็อกรอบนะครับผม มาแล้วนะครับ ถึกเมกานะครับผม น็อกรอบไป น่าจะเทคนละหม่องนะครับผม น่าจะไปเทหม่องเดียวกันนะครับ มันฮ้อนนะครับผม ก็ดีให้ถ่ายเบิ่งมุมนี้นะครับ รีวิวคันนี้นะครับผม คันนี้เป็นอีซูซุล็อกกี้นะครับผม เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับผม ก็รหัสนะครับ อยู่ที่ 6HE1 นะครับผม แรงม้านะครับ อยู่ที่ 195 แรงนะครับ ระบบเบรกเป็นทิฟฟี่นะครับผม กะแชสซีคันนี้นะครับผม เป็นแชสซีรถเครนนะครับผม เพราะว่ามันเป็น หมู่เล่นรถดั้มจะรู้ดีนะครับผมว่าคัสซีรถเครนมันเป็นจั่งใดนะครับ กะขนาดยางเป็น 825 นะครับผม 6 น็อตนะครับ ขอบ 16 คันนี้ได้วนท่อมานะครับผม เป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ น่าจะ 10 นิ้วนะครับผม ชุดแต่งก็จะมีหมวกนะครับผม ก็ข้อดีของใส่หมวกนะครับผม เฮ็ดให้ ได้ยินเพิ่นว่ามาว่าเฮ็ดให้แอร์มันเย็นไวนะครับผม มันจะบ่ร้อนนะครับ อันนี้คือช่องใหญ่ๆ เขารีวิวมานะครับผม ก็เว้าตามเขานะครับ ก็สำหรับชุดเพลาหลังตัวนี้เป็นของฮีโน่แล้วนะครับ เพิ่นแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม บ่มีขาดนะครับ โอ้ เกือบเบิด ตรุม จะมารีวิวคันนี้นะครับผม อันนี้เป็น ฮีโน่นะครับผม เมกานะครับ ซีรีส์500นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น รถเก่าญี่ปุ่นนะครับผม เป็นแชสซีนอกนะครับ คันนี้เป็นแชสซีนอกนะครับผม ก็รหัสเครื่องนะครับผมเป็น JO 8C นะครับผม6สูบนะครับ ก็แรงมาอยู่ที่210นะครับผม เบรกทิฟฟี่นะครับ คันนี้ก็น่าจะวนทอมากคือกันนะครับผมเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ออกถ่ายนะครับผม ก็เป็นยาง825ขอบ16นะครับผม6น็อต ก็คันนี้งามนะครับผม เป็น สีครับชุดแต่งเลสนะครับผมถึกแดดแล้วเข้ากันนะครับผม มันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม ถือว่าสวยนะครับสีนี้ กับชุดแต่งนะครับ อันนี้เป็น แนวไฟนะครับผม คานหน้าผากนะครับ แนวไฟเป็นสปอตไลท์2สั้นนะครับผมกับบัตเตเนตอีกสั้นหนึ่งนะครับ ก็ชุดแต่งนะครับผมก็ตามที่เห็นเลยนะครับ สวยงามนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นำนะครับผม สวัสดีครับ